สี่ร้อย ปี กับการเดินทางแสนยาวนานกับตลาดที่มีชื่อว่า มาย้อนรอยประวัติศาสตร์ ในประเทศเนเธอร์แลนด์ จุดเริ่มต้นของทุกๆสิ่ง ในช่วงยุคสมัยปลายศตวรรษที่ สิบหก และต้นศตวรรษที่ สิบเจ็ด หุ้นเกิดขึ้นครั้งแรกในประเทศเนเธอร์แลนด์ ด้วยการก่อตั้งของบริษัท Dutch East India Company หรือบริษัท วี โอ ซี นั่นเองครับ ซึ่งเป็นช่วงล่าอาณานิคม หรือยุคที่มีการค้าขายทางเรือสำเภา เป็นช่วงเวลาที่สำคัญของการเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจและการค้าขายระหว่างประเทศนั่นเองครับ บริษัท วี โอ ซี ทำกิจการเกี่ยวกับการค้าขายทางทะเล และเป็นบริษัทแรกของโลกที่มีการทำ ไอ พี โอ หรือให้ประชาชนทั่วไปสามารถซื้อหุ้น หรือระดมทุนกับทางบริษัทได้ และสามารถรอรับเงินปันผล หรือเงินตอบแทนของทางบริษัท เมื่อบริษัทได้รับกำไรครับ ในปี หนึ่งพันหกร้อยเก้า ถ้าหากให้ผมพูดถึงยุคนี้แล้วก็ เป็นยุคที่เป็นกุญแจสำคัญ ต่อการเดินทางของตลาดหุ้น นั่นก็เพราะว่าได้มีการแพร่กระจายไปยังประเทศต่างๆ ในทวีปยุโรป เช่น ประเทศอังกฤษได้ก่อตั้งตลาดหลักทรัพย์ลอนดอนในปี หนึ่งหกเก้าแปด นั่นเองครับ โดยมีการนัดซื้อขายกันตามร้านกาแฟทั่วไปในเมือง ซึ่งยังไม่มีการซื้อขายตามสถานที่ที่ดูน่าปลอดภัยครับ และยังไม่มีการควบคุมที่ชัดเจน ซึ่งมีความเสี่ยงสูงที่จะเกิดการจลาจลและฉ้อโกงครับ ในปี หนึ่งเจ็ดเก้าศูนย์ อเล็กซานเดอร์ ฮามิลตัน ได้เข้ามาควบคุมดูแลตลาดหลักทรัพย์อเมริกา ที่คนไทยเรากำลังให้ความสนใจณปัจจุบันนี้ หลังจากนั้นปี หนึ่งเจ็ดเก้าสอง ตลาดหลักทรัพย์นิวยอร์กก็ได้ถือกำเนิดขึ้น โดยมีหุ้นธนาคารแบงก์ ออฟ นิวยอร์ก เป็นหุ้นบริษัทเอกชนที่มีการซื้อขายกันอย่างจริงจังครับ ณ ปัจจุบัน ตลาดหลักทรัพย์หรือตลาดหุ้นของสหรัฐอเมริกานั้น ประกอบไปด้วยตลาดหลักทรัพย์นิวยอร์ก หรือที่เราเรียกกันติดปากว่า New York Stock Exchange ตำนานตลาดหุ้นไทย กับความพยายามที่เคยล้มเหลว สำหรับตลาดหุ้นไทยนั้น มีต้นกำเนิดและถูกจัดตั้งขึ้น ในปี สองห้าศูนย์ห้า ถ้าหากให้ผมพูดถึงตลาดหุ้นไทยแล้วล่ะก็ มันคือความล้มเหลวที่ยิ่งใหญ่ ในปี สองพันห้าร้อยหก ถือว่าเป็นความพยายามแรกในการสร้างตลาดหุ้นไทย แต่ด้วยข้อจำกัดหลายด้าน เช่น ขาดกฎหมายที่จะรองรับ และไม่มีระบบควบคุมที่ชัดเจน ทำให้เวลาต่อมานั้น ตลาดหุ้นในประเทศไทยไม่ประสบความสำเร็จ และต้องยุติการดำเนินงานไป จนต่อมาในปี สองพันห้าร้อยสิบห้า รัฐบาลได้เข้ามาจัดการ และปรับแก้รูปแบบทางกฎหมายต่างๆ เพื่อให้การดำเนินงานเป็นไปอย่างมีระเบียบและยุติธรรม และโปร่งใสมากที่สุด เมื่อมีกฎหมายต่างๆ ได้รับการปรับแก้ไขจนลงตัวแล้ว ต่อมาในปี สองพันห้าร้อยสิบแปด ตลาดทรัพย์แห่งประเทศไทย ก็ได้เปิดทำการซื้อขาย
ตลาดสินทรัพย์ครั้งแรก
ถือเป็นวันเริ่มต้นตลาดหุ้นไทยอย่างแท้จริงครับ อดีตถึงปัจจุบัน ความล้มเหลวของตลาดหุ้นไทยในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็ยังคงมีสาเหตุหลักมาจากความเชื่อมั่นทางเศรษฐกิจที่ลดลง ปัญหาการเมืองและหนี้สิน ปัจจัยภายนอกอย่างค่าเงิน ดอลลาร์ที่แข็งขึ้น รวมถึงผลประกอบการของบริษัทที่จดทะเบียนต่ำกว่าเกินคาด
ทำให้มองได้ทั้งสองมุมว่าที่จริงแล้วมันล้มเหลวหรือว่าดีกันแน่ และเป็นที่ถกเถียงในวงการตลาดมาอย่างยาวนาน
แต่ในยุคปัจจุบัน อะไรหลาย ๆ อย่างก็เปลี่ยนไป ไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยี เอ ไอ หรือความรู้และการศึกษามากขึ้น
และนี่ก็เป็นความหวังเล็กน้อย ที่จะเปลี่ยนแปลงตลาดหุ้นไทย ให้เติบโตและก้าวหน้าไปยังตลาดโลก เพื่อคนไทยและทุกๆคน ผมเชื่อนะครับว่าทุกๆคนอยากเปลี่ยนแปลงอนาคต รวมถึง AI Quanttech ศูนย์ฝึกการลงทุนด้วยระบบ เอ ไอ ที่อยากจะเปลี่ยนแปลงวิสัยทัศน์ของใครหลายๆคนให้กลับมาสนใจตลาดไทยมากยิ่งขึ้น เราพัฒนาระบบและเทคโนโลยีที่ช่วยในการลงทุนให้ง่ายมากยิ่งขึ้น
ไม่ว่าอดีตหรือปัจจุบันจะเป็นอย่างไร แต่ในอนาคตเราอยากจะทำให้มันดีขึ้น
และเราไม่ใช่แค่ศูนย์ฝึกการลงทุน แต่ยังเป็นครอบครัวของใครหลายๆคน เราอยากผลักดันความรู้สึกดีๆ และเราขอสัญญาว่าเราจะไม่หยุดพัฒนา แม้ว่าอุปสรรคจะเยอะแค่ไหน ตลาดหุ้นไทยจะไม่เป็นใจ
แต่พวกเราทุกคนจะทำมันให้สำเร็จ หากข้อมูลของผมผิดพลาดประการใด ก็ขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับ หากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วย
คลิปหน้าผมจะเจาะลึกประเด็นอะไร ฝากติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ